สนามบิน ลิเวอร์พูลเหน็บเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เลือกใช้เมืองคู่แข่งบินไปมาดริด ลิเวอร์พูล จอห์น เลนนอน แอร์พอร์ต สนามบินในเมืองลิเวอร์พูล โพสต์ว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ทรยศเมืองลิเวอร์พูล จนถึงขนาดไม่ใช้งานสนามบินประจำเมือง โดยพวกเขาใช้อีโมจิรูปงูด้วย ก่อนจะเปลี่ยนเป็นรูปอื่น แอคเคาต์บนทวิตเตอร์ ลิเวอร์พูล จอห์น เลนนอน แอร์พอร์ต สนามบินประจำเมืองลิเวอร์พูล โพสต์เชิงเหน็บเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ว่าทรยศเมืองจนถึงขนาดตอนบินไปเปิดตัวกับเรอัล มาดริด ยังขึ้นบินจากสนามบินในเมืองแมนเชสเตอร์เลย ไม่กี่วันก่อนอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์โพสต์คลิปบอกเล่าการเดินทางไปเปิดตัวกับมาดริด โดยเขาโพสต์อีโมจิรูปบ้านกับรูปหัวใจสีขาวด้วย ซึ่งมันก็เป็นคลิปที่ได้รับความสนใจสูงอัตัวจนมีคนกดรีทวีตเกิน หมื่น ครั้งด้วยกัน ทั้งนี้ในคลิปแสดงให้เห็นว่าตอนเดินทางออกจากอังกฤษนั้น เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ขึ้นบินจากสนามบินในเมืองแมนเชสเตอร์ ซึ่งมันก็ทำให้แอคเคาท์ของสนามบิน ลิเวอร์พูล จอห์น เลนนอน แอร์พอร์ตโพสต์ว่า เขาถึงขนาดขึ้นบินจากเมืองแมนเชสเตอร์ด้วย ในตอนแรก ลิเวอร์พูล จอห์น เลนนอน แอร์พอร์ตใส่อีโมจิรูปงู ที่มักจะใช้สื่อถึงคนทรยศเช่นกัน ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเป็นอีโมจิรูปคนมองบน ซึ่งมันก็มีคนแสดงความเห็นกับโพสต์ของสนามบินหลายแบบ เช่น ชอบไออีโมจิงจัง นี่เป็นทวีตที่เจ๋งมากๆ และเปลี่ยนเอาอีโมจิรูปงูออกทำไม เป็นต้น สำหรับสนามบิน ลิเวอร์พูล จอห์น เลนนอน แอร์พอร์ตนั้น มีพื้นที่สำหรับให้เครื่องเจ็ตส่วนตัวลงจอด และขึ้นบินเหมือนกับสนามบินอื่นๆ แต่หลายฝ่ายยกให้สนามบินในเมืองแมนเชสเตอร์เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุด และมีการใช้งานเยอะที่สุดในทางตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษ